สวัสดีค่ะ อยู่กันที่ศูนย์รถยนต์มือสองต่อโต้ค่ะ วันนี้อยู่กับเก๋ต่อโต้ค่ะค่ะ วันนี้นะคะ เก๋ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับการรีวิวรถค่ะ และรุ่นที่เราจะพาทุกคนมาแนะนำในวันนี้นะคะ มาทำความรู้จักในวันนี้ค่ะ ก็คือนี่เลยนะคะ เป็น Toyota Ventury เป็นตัว สองจุดเจ็ด จี นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีด้วย เพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆกำลังบูมมาก แล้วช่วงวันหยุดยาวเนี่ยหลายคนกำลังมองหาแบบรถตู้ วี ไอ พี นะคะ ไว้ใช้ในครอบครัวหรือบางคนนำไปประกอบอาชีพในไปในเรื่องของการท่องเที่ยวทัวร์โดยสารต่างๆ คือตอบโจทย์ค่ะ ตัวนี้นะคะรถปี สิบเจ็ด สีขาวแบบนี้เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยชมรอบๆตัวรถกันเลยค่ะสำหรับกระจังด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวโครเมียมค่ะ ไฟหน้าจะเป็นรูปแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องลมหรือว่าช่องระบายอากาศค่ะขยับมาดูนะคะด้านข้าง กระจกมองข้างก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ที่จับประตูไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าหรือว่าประตูสไลด์ก็จะเป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะล้อที่ได้ตรงนี้จะเป็นล้อแม็กจากทางโตโยต้านะคะขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ และยางที่ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ยังใหม่อยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ ขับขี่ได้แบบสบายๆ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเปลี่ยนยางเลย ตัวนี้นะคะด้วยความที่ว่าเป็นรถตู้ วี ไอ พี นี้เขาจะเป็นประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้ จะขึ้นฝั่งนี้ลงฝั่งนู้นก็ได้ จะขึ้นฝั่งนู้นลงฝั่งนี้ก็ได้สะดวกสบายเลยค่ะ และด้านในนะคะ ตัวเบาะของเขาเนี่ยขออวดนิดนึงค่ะ ว่าเขาสามารถที่จะพับนะคะ หมุนได้ ได้
One hour later.
เออได้แล้วค่ะ <laughs> นี่ มันต้องออกแรงนิดนึง น้องไม่ค่อยได้หมุน น้องอาจจะฝืดๆนิดนึงนะคะ ถ้าไม่อยากให้น้องฝืดก็หมุนน้องบ่อยๆนะคะ นี่ ปึ้ง ปึ้ง ได้แบบนี้ค่ะ คือเบาะคู่นี้เขาจะสามารถปรับหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้เลย ดังให้ดันให้มันดังกรึกแบบนี้นะคะ มันก็จะเข้าล็อกของเขา ก็หันมาทำกิจกรรมภายในรถ บางทีแบบนั่งรถนานๆเบื่อ นอนก็แล้ว เล่นโทรศัพท์ก็แล้ว ไม่รู้จะทำอะไรดี หันมาพูดคุยมาเม้าท์มอยมาทำกิจกรรมนะคะ เล่นกงเล่นเกมอะไรภายในรถได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่เวลาปิดก็ ปึ้งได้แบบนี้ รถของเราหุยเป็นระบบดูดด้วยเห็นไหม รถของเราเนี่ยเป็นรถสวยคันสภาพเกรด เอ ด้วยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องค่ะ ทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลย มาดูด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีกับไฟเบรกด้วยสามค่ะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้า มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็มาดูกับด้านท้ายรถค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็ต้องให้ดังกึกนะจ๊ะ ดังกึกปุ๊บเป็นสัญญาณบอกว่าเออยกได้แล้วแบบนี้ ด้านหลังเนี่ยเอาพูดกันตรงๆเลยจะไม่มีพื้นที่นะคะ แต่ว่ากรณีที่ว่าแถวหลังสุดไม่มีคนนั่ง หรืออาจจะมีคนนั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่ง คุณสามารถพับเบาะแยกได้แบบนี้ค่ะ อัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ เพื่อเป็นพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนเนี่ยไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังค่ะทุกคนค่ะ วี ไอ พี มากๆนะคะ นั่งสบายนะ เขาก็จะเป็น สาม แถว สาม ตอนเป็นแบบ สอง ที่นั่ง สาม ที่นั่ง แล้วก็ สี่ ที่นั่งนะคะ สามารถที่จะแบบมีความแบบแยกส่วน มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็สามารถเดินเชื่อมต่อหากันได้ไปโซนด้านหลังได้นะคะ อย่างตัวแอร์เขาก็จะมีของแต่ละแถวแต่ละที่นั่งนะ ปรับระดับความแรงแบบแยกส่วนได้ด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยค่ะ แบบนี้เลย สภาพสวยพร้อมใช้งานค่ะ และคันนี้นะคะ ใครสนใจเนี่ย ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย แล้วก็ยังมีกับโปรโมชั่นแคมเปญสุดพิเศษอีกมากมายรอคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน หรือว่าเลือกผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางต่างๆของเราทั้งเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ รวมไปถึงกับหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหากับรถตู้นะคะ เอาไว้ใช้ในครอบครัวก็ดี หรือว่าเอาไว้ใช้ประกอบอาชีพประกอบอาชีพในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของการทัวร์ต่างๆ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวัง แล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะคะ ตัวนี้เครื่อง สองจุดเจ็ด หรือว่า สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ ใครสนใจต้องรีบซื้อเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ